สวัสดีเช้าวันฝนตกจ้า
สองเฒ่าเฮ็ดหยังกันนะแม่
สองเอาเฮ็ดหยังน้อ
ตัดมาอยู่ข้าวอ่ะ
เบิ่งทางออกไปส่งนี่นี่ทางออกบ้าน
อืม
โอ้ย ทางก็ยากคักพี่น้องเอ้ย
อืมโอ้ยน้ำก็สิมาท่วม
เดินทางไปส่งแน่ๆหึ
เอา มื้ออื่นก็หยุดบ่ลูก
มื้ออื่นหยุด มื้ออื่นวันศุกร์บ่ได้ไปโรงเรียนครูสิพาเพื่อนเพื่อนไปแข่ง นี่นี่หยุดค่ะ ฝนตก เบิ่งติล่ะพี่น้อง มืดครึ้มแหละเบิด
น้ำมันขึ้นมาฮอดถนนฝั่งทีแล้วมั้งเมื่อคืนตก
เขาเจ้าเปิดอันนี้แล้ว เขาเจ้าโพสต์หมวกวานนี่
ฮะ เปิดยัง
เปิดตาประตูน้ำแล้ว
ประตูน้ำหมองเลย
นี่หม้องฝายใหญ่นี่ ให้มันเข้าหม้องนี้
ประตูน้ำ
บ้าน
มองเขาเจ้าตก
ท่าบ่อนี่
ไอ้ลงสานี่
อืม
ที่
แม่นเพิ่นว่า เพิ่นว่ารับน้ำได้หลายอยู่เพิ่นว่า
เออรับน้ำได้หลายอยู่เตรียมเอาเดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นล่ะ
จักปะก็เห็นเพิ่นโพสต์เมื่อวานนี่ว่า
ถ้าถ้ามันลงนี่มันมาท่วมเฮาเด้ถ้าน้ำเต็มบ่อนี่ถ้าน้ำเต็มบ่อเต็มบ่อนี่
ทาง ทางออกบ้านก็ยากยากพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันสิไหลเข้าข้างวัดมานี่แหมน้ำเนี่ยน้ำมันสิไหลอ่าวนี่แหละ
เอารถยังมาอีกละเฒ่า ทางก็สวนกันยากเด้พี่น้อง สวนกันแทบบ่ได้เลยแหละบ่ได้เลยแหละ
ซาเล้งบ่ใหญ่
อ๋อซาเล้งได้อยู่
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะเข้าหันเพิ่นเห็น
คันรถ คันรถใหญ่คือกันบ่ได้ อืมยามมื้อเช้าบรรยากาศตอนเช้า
เดี๋ยวบ่ใหญ่
ในวันไปส่งนี่นี่
ไอ้หำตัวน่ะ
กล้องก็สั่นแหน่พี่น้อง มันทางมันขรุขระ ทางก็ยาก ทาง
เราเดินทางให้มอไซค์ก่อนเดินทางให้มอไซค์ก่อน
เพิ่นไปก่อน
เพิ่นไปก่อนมันสิเปียกฝน
อืมนี่ล่ะสัวสิออกฮอดทางใหญ่ฮะ
<laughs> จัวเฮาสิฮอดเราก็เปียกเบิดแล้วว่าขี่นำก้นเฮา
ตื่นยามมื้อเช้าต่างคนต่างมีหน้าที่ไปของกันเนาะพี่น้อง อือ เรามี นี่หน้าที่ของเราขั้นแรกก็คือตื่นอาบน้ำป้อนข้าวลูก ส่งลูกไปโรงเรียน ก่อนจั่งมาเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
มื้อนี้ก็บ่ได้ตากปลาดอก
ถนนหนทางก็เป็นจั่งซี้
เพราะว่าออเดอร์แพ้ว่าพี่สาวเราสั่งไว้วันที่สิบ
มันก็
สิบเท่าไหร่แม่ สิบกว่าบ่แปดเก้าบ่
พุ่นละ
พูดแล้วเนาะจังสิได้ทยอยตากให้เพิ่นแต่ว่าปลาไปซื้อมาแล้ว
ทาง นี่ ก็อีกจักหน่อยก็ขึ้น
สั่งเพิ่นไว้แล้วเรียบร้อยนะ
ถนน คอนกรีต ทุรกันดารอีหลีเด้พี่น้อง ทาง คือว่าแหละทางไปไร่ไปนาเนาะ เมื่อคืนตกแรงคักฝนก็ได้ ขึ้นถนนคอนกรีตแล้ว
ฟาร์มไก่เฮ็ดหยังเตรียมความพร้อมบ่
อืมส่งนี่นี่ไปโรงเรียนกันค่ะพี่น้องค่ะ
เขาก็จะโพสต์ว่าเขาจะเปิดน้ำลงแก้มลิงหม้องนี้แล้วติ
อุ้มเห็นเข้าเจ้าโพสต์เมื่อวาน
เออ
เดินทางไปส่งนี่นี่กัน แล้วเราก็จังกลับมาทำหน้าที่ของเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปส่งลูก อันดับแรกก็ไปส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนก่อน เมื่อวะเมื่อเช้านี้ฝนตกทั้งฝนตกทั้งแดดออกเมื่อเช้า นี่ก็ครึ้มทางบ้านพี่น้องตกบ่ ทางนี้ฝนตกดีดี น้ำก็สิมา ก็ผู้ใดอยู่แถวเสก็เก็บของขึ้นที่สูงเนาะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดตามเขาเจ้าสั่งล่ะ ถ้าเที่ยน้ำมา มันมาบึบบับ เราสิเอาบ่ทัน
นี่ตกเบิดมื้อเนี่ย
ตก ตกเบิดมื้อแล้วอากาศเป็นจั่งซี้ มันสิพาให้พี่น้องเบิ่งอันหม้องอันที่เพิ่นเปิดน้ำลงที่เพิ่นอันนี่น้ำ
แก้มลิง
อืม
ประเทศเป็นนี่
เมื่อวานนี้เพิ่นว่าเปิดระบายน้ำเข้า นั่นแม่นอีหลีเด้อวะ
โอ้ยแม่นอีหลีพูด
น้ำขึ้นอีหลี
พูดเห็นบ่ ท่วมเอิ่นหม่องที่เขาเจ้านั่นเขาเจ้า พูดเห็นไหมแม่ที่แมคโครไหมแม่
พี่น้องเห็น อืม ก็ยังว่า
นี่มันสิไหลไปนี่หน้าเฮานี่ถ้ามันเต็มนี่แล้ว
ยังว่าเพิ่นเปิดแล้วหมู่บ้าน้
โอ
เพิ่นเพิ่นว่าหวานเนี่ย
รองรับ
อืม
รองรับมวลน้ำได้
แม่น
หลายลูกบาศก์เมตรอยู่
เพิ่นว่า
อู้ค่าเดียวเนี่ยนี่
คราวเดียวแล้วพุ่น เดี๋ยวว่า พอเที่ย เต็มนี่ก็ไหลไปบ้านเฮาซั่นตั่ว
มันก็ต้องนั่นมันเพราะว่าน้ำมันมาแห้งแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเขาเจ้าบ่เปิดหมองนี้
น้ำมาแรงแล้วถ้าบ่
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้
อืมเขาเจ้าให้บ่ถ้าเกิดว่าบ่เปิดหม้องนี้ทางพุ่นทางทางลุ่มๆพุ่นก็ท่วมเบิดแหมพี่น้อง
มันก็ต้องเปิดหมองนี้รองรับน้ำ
อืมเพิ่น เปิดให้มันน้ำมันไปได้หลายๆทางทางบึงเกลือทางพุ่นกับอัน ไปล้นเบิดแล้วเหลือหม้องนี้นี่
ล้นเหมือนล่ะเออเหมือนล่ะ
ถ้าเกิดว่า ล้นหม้องนี้ก็ท่วมบ้านข้อยคือกัน
ถ้าล้นหมองนี้ท่วมท่วมบ้านเฮาท่วมเฮือนเฮาเด้
ท่วมแล้วเพราะว่าหม้องนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เลิกคือหยังนี่ ถ้าเกิดว่า
คือยังคือยังปีกายถ้าเขาเจ้าบ่มาขุดเนี่ยน้ำมาแห้งๆนี่
ล้นหม้องนี้ไปคือ ท่วมบ้านเฮาคือกัน
อืม
แต่ว่าดีว่าเขาเจ้าขุดปีกายเริ่มขุดวันนี้ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่มันตัดออกพี่น้องว่า เห็นบ่มืดเบิด โอ้ เบาแน่นี่นี่เบาแน่ เบิ่งดิ
เบาเลยดิ
เบาเลยนี่ ทางไปส่งนี่นี่ บ้านนอกเขาเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ถนนหนทางก็ ช่วงนี้ก็จะดี แต่ถ้าทางเข้าบ้านเพชรก็สิบ่ดี ทางเละแน่จักหน่อยพี่น้องพาพี่น้องชมบรรยากาศข้างทางกัน ลายตาเนาะพี่น้อง ฝนก็ครึ้มนี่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 อย่าออกมาข้างนอกเด้อลูกเด้อ
อือฮึ
นี่นี่อย่าออกมาข้างนอกเพราะว่าถ้าเล่นน้ำฝนถ้าเปียกอีหลาสิเป็นไข้เด้อลูกเด้อ
อือฮึ
อีหลาเล่นจะอยู่ทางในเด้อจ้า
เออฮะเออฮะพูดจ้าพูดสวยๆนั่นดอก
เห็นไหมน่ะบรรยากาศอ่ะ
ตอนนั้นนี่นี่ตอนนั้นน่ะตาคนนั้นน่ะที่ร้านขายยาน่ะเขาถามนี่นี่ว่านี่นี่เนาะหนูเรียนที่โรงเรียนอะไร
หนูเรียนที่โรงเอาอีหยังนี่มันติดอยู่
หนูเรียนที่โรงเรียนอะไร
อ๋อ มันเป็นกระจกบ่
เอา
อันนี้กระจกของมันบ่
เอาอีหยังกันกันนี่
บ่แม
นี่นี่บอกนี่คืออะไร
่น ตัวหนังสือน่ะนะว่าตัวหนังสือ
ดี
บ่ได้ถามข้อยก็รู้อยู่มันติดกระจกบ่เขาว่านี่
มันมัน
พอมึงก็ได้
นึกว่าไม่รู้จักกระจกสมองเสื่อมแล้ว
นั่นเห็นบ่
ฮะ เอาก็นึกว่าแม่ไม่รู้จักกระจก นะ นั่นนี่ เดี๋ยวจะให้นี่นี่พูดให้ฟัง
บรรยากาศก็ดีอยู่เนาะพี่น้อง คนเราก็ต้องทำมาหากิน ก็คือนกล่ะ นกแข่งตื่นแต่เช้า ออกจากรัง ไปหาอยู่หากิน เฮาก็คน ก็ต้องตื่นขึ้นมา หาอยู่หากิน เอาเนี่ย
เคาะเนี่ยหนู
หนูอยู่ในรถพี่น้อง หนูอยู่ในรถจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิออก
ดักจังไดก็ดักแล้วดิ
เฮ็ดจั่งใดก็อิดเบิดแล้ว ตื่นยามมื้อเช้าขี้เต็มอยู่หน้ารถ จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ผู้ใดมีวิธีบอกแหน่
ลูกเหม็นก็ใส่แล้ว
ใส่เบิดซุอย่าง
พี่เพิ่นแนะนำว่าเอาลูกเหม็นใส่เด้อหน่อยตะหน่อยว่าซั่น
วันนี้
เรียบร้อยหมดบ่มี บ่มีออก
อันยาฆ่าน่ะ กินขี้ออกซื่อๆ ขี้เขียวปานนั้น ปานเม็ดยาน่ะ
ยา
ก็บ่ตาย
บ่ตายเลย
เอา บ่แม่นหนูอิหยังหนูพิสดารหนูอิหยังคือจั่งฆ่าจั่งใดจั่งบ่ตาย
กับดักไว้นี่บ่กินเลย
สลาด
สลัดหนูเขาสลัดกัน
หนู หนูอิหยังจั่งสลาดปานนั้น
บ่เข้ากับดักนะ
อืม
ย่างอ้อม
ขี้เต็มจักมันอยู่หม้องใด แล่นออกมานี่นี่ผู้ใดสิคุบมันนี่ ส่งเนเน่ไปโรงเรียนจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่วนสิฮอดโรงเรียน บรรยากาศ เขียว เขียวงามเนาะพี่น้องเนาะ เขียวเขาในทุ่งนาเขียวงาม โอ้ นี่นี่ นั่งดีๆค่ะ ไปคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำอีกค่ะมื้อนี้ เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะ
ว่ามันไปถึงไหนแล้ว
ว่าน้ำที่ไปฮอดไสแล้วอัปเดตให้พี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกมื้อนี้เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวสิพาไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ